ต้มมะเขือก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ต้มมะเขือค่ะ แล้วก็คั่วพริกหอมกระเทียมนะคะ ให้หอมนะคะ ค่ะ เราจะทำการต้มมะเขือแล้วก็พริกหอมกระเทียมนะคะ นะคะ ต้มให้สุกนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ คั่วไปนะคะ จนกว่าจะหอมค่ะ เรามาดูขั้นตอนการตำกันเลยนะคะ พริกหัวหอมกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำปลานะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ปลาร้าค่ะ ชอบเยอะใส่เยอะนะคะ ส้มมะขามค่ะ ตามด้วยส้มมะขามนะคะ ค่ะ ผงนัวตามชอบเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือการทำซุปมะเขือนะคะ หอมค่ะ นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ของอาหารง่ายๆค่ะ ชิมรสตามชอบเลยนะคะ ค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ